หรืออะไรหรือกินแล้วหนีหรือยังไง
ดีกว่าช้างยางหยางเฉามึงอีกแม่งโดนกระเบื้องยังขาด
ยางอะไรวะยางเจ้าหยาง
ยางเฉาเจ้ายาง
ยางยี่ห้อของเนต้านะครับเหี้ยจริงๆดีมากที่แม่งออกรายการของไอ้หนุ่มจันไร
หนุ่มกันใจ
ไม่ได้มันจะมีอยู่คนนึงเที่ยวด่าคนอื่นตัวเองดีหมดเนี่ยเขาเรียกหนุ่มจันไร
อ๋อ
อ้างหาใครอ้างหาโกอ๋อโกไม่ยากไอ้หนุ่มลงไว้สัตว์นี่คือออเดอร์นี่คือออเดอร์ เฮ้ยลงไปที่เขาหน่อยไอ้ทหารเนี่ยลงไปไอ้น้องเข้าก็ไม่มีคนไหว้หรอก อันนี้ทหารบกนะครับ สัมภวุฒิจำได้น้องคนนี้ ที่จริงถ้ามึงไม่ใช่ทหารนะลองต้องจับมึงตรวจเยี่ยวแล้วนะมึงวิ่งนี่หายเลยชั่วโมงวิ่งไม่หยุดมันผิดมนุษย์มนาเลย เอากลับบ้านเลย ต่างๆเล่นครบเหรอ ได้แชมป์ยัง ไอ้เหี้ยนี่เขาเน้นตังค์อย่างเดียว
ไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเน้นตังค์อย่างเดียวเมื่อก่อนได้เบียร์ใช่ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เบียร์ก็ไม่มีคนก็ตีนตังค์กูก็คิดเต็ม ตังค์บอกกูไปหาซื้อเบียร์แดกเองไม่ได้นี่ไม่งอ อะไรวะทีมเสื้อเหลืองนี่อะไรนะ
น้อยใน
น้อยในไอ้น้อยในเขาเคยมาแล้วเขาก็เล่นดีอยู่ไม่แรง
อืม
ทีมสีดำนี่ก็อายุเยอะนะครับบางคนก็
ใครอ่ะ
ไอ้แชมป์นี่จะ40แล้วนะ พี่แชมป์เนี่ยที่ยืนเล่นกองหน้าเสื้อดำอั้นเนี่ยก็อายุใกล้ๆกัน
เออ พี่แชมป์น้อยใจท่านรองครับไปด่าน้องมันเยอะว่าเป็นกบฏเป็นทรยศเป็นเนรคุณ
โอ้ยมันชอบนะแชมป์ก็บอกว่า
ถามน้องมันจะว่าชอบเปล่า
แชมป์บอกว่าพี่ว่าผมทีไรโอ้ยหนูวันนี้มึงยิงเข้าเลิกคบมึงเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
โอ้โห
พี่สูนินเนี่ย
1-0
นี่พี่วีก็บอกโหน้องหยามพี่มากเลย นี่ยกตีนให้พี่วีดูเตะปากเลยพี่วีบอกเอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวทีมสีแดงก็ขอต่อครึ่งชั่วโมงนะ
จริงป่าวะ
จริง เรา เขาบอกเขาพร้อมแล้ว สวัสดีครับคนเดิมไหม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยไม่ถามคนจะตี
ไม่ใช่เขาถามว่าคนเดิมใช่ไหมเพราะทุกทีก็เห็นมีแต่คนนี้คนเดียว
โอ้ แม่เดี๋ยวมัน
เอ้ไอ้เหี้ยนี่
ต้องโดนตะปูสักที่แล้วสักวันนะเถอะ
ผมไม่ต้องโดนตะปูหรอกมึงใช้ยางอะไรนะเจ้าหยางของเนต้านะยางระเบิดสองเส้นแม่งยังไม่มาช่วยกูเลย ซื้อรถป้ายแดงนะเนต้าตอนนั้นซื้อ 550,000เนี่ย
ยางเฮียเลย
เหี้ยชิบหายเลยแล้วบอกว่ายางแตกไม่ฉุกเฉิน
โดนกระเบื้อง ยางห่าอะไรสังกะสียังแตก
ตอนนี้มันลงแล้ว 420,000 430,000 ไม่มันตอนมันมี450,000 420,000 450,000มีกล้องเอแด
ดวลต่อครับ
รุ่นกูไม่มีรุ่นกูเป็นรุ่นแรกที่เอาเข้ารุ่นกูเป็นของจีนไงเอาเข้ามาไม่มีแล้ว
Greenery กับน้อยใน มึงพูดไม่ออกมาก็ได้เวน
เอาพูดได้ทำไมก็ยางมันแย่จริง ไม่มาช่วยจริงอ่ะเรื่องจริง
ก็คุยกันสองคน
เนต้าเนี่ยที่ออกรายการอะไรอ่ะไอ้แบตเบิดเลยไม่ใช่แค่แบต ยางแตกสองเส้นยังไม่มาช่วยเลยบอกเป็นเรื่องของประกันนะก็พูดข้อเท็จจริงให้ฟัง เอาใช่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 
แม่ ลูกนี้มันต้องเข้านะลูกนี้
เอามาแล้วน้อยนายมาแล้วเอาแทงเอาอะไรเสื้ออะไรเนี่ย เอาคืนเอาน้อยนายเอาหลังมาหมกวนเอาวนงงคืน เอาคืนเอายังไง เอาโหเฮ้ย power play เว้ยตัวขึ้นมาแล้ว
ไม่ยอมแล้ว
เอาไอ้เก็บ ตาไวๆเป็นนักบอลต้องตาไวๆโกก็ขึ้นมาเขา
สวย
ก็ได้ตัวเพิ่มมาหนึ่ง แต่เราก็โอ้
โอ้โห กดไม่ลงเข้ากรอบไม่เข้ากรอบแหม กดไม่ลงครับ
แต่ว่าจะทำได้ไหมครับจะทำได้ไหมเพราะเขาดันโกขึ้นสูง
โด นนำไปลูกนะ
ทางฝั่งเสื้อดำไอทีมกินนารี
กินนารี่
โกเขาดันขึ้นสูงเราจะมีวิธียังไง เอาแล้วกินนารีก็ดันดีครับดี
โอ้โห
นะครับพอโกดันสูงก็ จ่ายพาสข้ามมาหลบข้ามมายิงนะครับนั่นแหละครับแก้เกมกันคือบอลเนี่ยมันมีเรื่องของกลยุทธ์ด้วยนะเรื่อง strategy นะครับ
เทคนิค
แท็กติกนะครับกลยุทธ์
มาแล้ว power play
โอ้โหหลุดไหมโอ้โหพลิกขวา โอ้โหโดนลุมลงแขกอยู่ข้าง
โอ้โห ขอโทษกันครับขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษกัน
ขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อนโอเคโอเคโอเค
โดนสะกิดนิดนึง
ก็ดีนะครับเราก็เล่นกันมิตรภาพนะพี่ๆน้องๆนะครับ
ดีแล้วถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับผมดีแล้วดีแล้ว
เพราะไอ้ที่รวมทีมมาอยู่เนี่ยบางคนเตะตั้งแต่เด็กบางคนตัวเล็กๆจนขึ้นมาเตะกับพวกเราได้นะ
น้องเขาติดทีมกีฬาเจ็ดสีไปแล้ว
สีอะไรบ้าง
ซัตเตอร์เดย์นี่ไงมาด้วยวันนี้
สีหอง
สีฮอน
สีหองสีหอง โอ้พี่แชมป์วันนี้มาเสื่อมๆครับ
โกรธท่านรองอยู่ครับ
ผมไม่มีแชมป์ก็ไม่ใช่คนใจหมาหรอกครับ
โอ้โหยังไม่จบครับ
ไม่กูด่ามึงอะไรเหี้ยมึงนี่มันปัดสวยโอ้โหไอ้หนู
โอ้โหตัดสวยโอ้โห
คือมึงปัดโดนหรือเปล่ากูไม่รู้แต่มึงล้มสวยมาก
โอ้เหินสวย ดึงสวยช่วงนี้
โอ้โหดึงโอ้ยดึงโอ้โหไม่ผ่านทหารโอ้โห
ลง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยนอกจากแบกมาแล้วยังแข็งแกร่งเป็นเลิศ
ไอ้เหี้ย
น้องกู ตำรวจทหารก็พี่น้องกัน จริงนะเวลาบางทีตั้งด่านเห็นหัวเกรียนๆมาไม่ได้คิดว่าเป็นพระหรอก ถ้าไม่ได้แบบหนักหนาจริงๆนะไม่มีใครก็จับกันหรอก โอ้ เก่งไม่เก่งคิดดูเลยเขายิงซ้ายไอ้นี่พุ่งไปขวาบอลแม่งยังไม่เข้าเลย แต่เล่นดีจริงไอ้น้องคนนี้แข็งแรงจริงยอม สมัยก่อนนี่สมัยกูรุ่นกูก็เล่นได้อย่างนี้ ตั้งแต่ติดหอยแล้วก็ ตายแล้วตายกันหมดแล้วเหลือทีมเราเหลือทีมเรายังได้อยู่ โอ้เดี๋ยวโอ้โหไม่ทันนะครับเข้าไปแล้วโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ปิดไม่ทันปิดไม่ทัน ไอ้ที่พูดเรื่องเดต้านี่พูดได้จริงนะครับเพราะว่าซื้อมาใช้จริงๆโอ้ยสวยมากอันเกือบรอด ปีกมันแลกขึ้นมาแล้วอ๋อแต่เพื่อนไม่เห็นนะไม่ตัด ดึงโอ้โหดึงหลอกโอ้โหหลุดไป3คนเลย โอ้โหมาเสียจังหวะ โอ้
โอ้โห1-2
ขึ้นเกมเหมือนจะช้านะ สีเหลืองเนี่ยขึ้นเกมเหมือนจะช้าแต่มันมีลูกยิงไกลมาช่วย ไอ้จังหวะติดขัดๆก็เลยได้ยิงไง ฟ้าเหลืองนี่ก็บ้าๆบอๆนะเมื่อก่อนแย่งกันลงไอ้เหี้ยทุกวันนี้ไม่มีใครจะให้ลงตลกดี
ไม่มึงถ่ายรูปนะไอเน็ตมึงถ่ายกล้องหน้าแล้วมึงส่งมาให้กูนะเดี๋ยวกูตัดต่อ
โอ้ยดีครับหลุดเดียวแล้วโอ้ยจอ น้อยไหนโอ้โหเอาบอลเอา น้อยไหนได้น้อยไหนได้
ฮัลโหลสวิตเออไม่ใช่ เฮ้ยมึงเก็บเจ็ดไอ้เหี้ยมึง
โอ้โหข้ามคาน
ไอ้อุ้ม ไอ้อุ้มมึง
โอเคขอบคุณมากเน็ตขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
เอาหน้าตามาให้เพื่อนดูดิเพื่อนอยากเห็น
สวัสดีครับสวัสดี
มากครับโอ
หน้า
ครับน้อง
เคเล่นดีเล่นดีเล่นดีโอเคไม่เกเรเก่งมากดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับทีม เพื่อนบทหนู
เพื่อนหมดหนู
นำทีมโดยน้องเน็ตน้องเน็ต
นึกว่าน้องแนท
อ๋อ
น้องเน็ต
โอเคน้องเน็ตน้องเน็ต
สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีเจอกันครับเจอกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบหน้าขอบหน้าขอบหน้า
สวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีครับขอบคุณนะที่มาเล่นแวงนะ
ขอบหน้าขอบหน้า ขอบมาหน้าหนวดนะหนวดนะ
เที่ยว
เข้ามาเข้ามา
เหลือแต่แล้วกูจะเล่นกับใครให้
ไม่มีครับก็บอกแล้วครับมาช้าครับ
ไอสัตว์ดีๆไอ้เหี้ยโชดเลย
5-6
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยกูส้นตีนเขามาบอกงานแล้ว กินนารี่โอ้โหบอลไต่หลังอยู่
โอเคขอบมาก
ทีมกินนารี่นี่ก็อายุเยอะนะครับไม่ใช่ทีมวัยรุ่นนะครับ ก็ถือว่าสู้นะครับโอ้
ยิงโอ้โห
ย
กดไม่ลง
โกเปิดใจเลยลองดู เอาโกเขารออยู่แล้วยิงเลยลองจังหวะเดียวโกเขาถอยมานอกเส้นเอาเลยเอานั่นแหละดิ เอา เสียของที่หายเลยไอ้ตายแล้ว
โอ้โห
ไอ้แชมป์ยืนเกาพวงองุ่นอยู่ข้างๆเนี่ย
เอาอะไรไปเตะออก <laughs> เน้นเยอะไปหน่อย
ไม่คือจังหวะเขาเล่น
โอ้
power play เนี่ยโกมีแรงที่จะเปิดข้ามไปมันสวยแล้วกองหน้าก็จับบอลดีแม่ไปตายตอนจบโอ้โหแชมป์ยืน
โอ้โห <laughs>
ปงตกเลยลูกนี้กลับมาอยู่ฟ้าเหลืองดีกว่า
จริงเหรอวะ
ไปจริงไอ้เหี้ยมันไม่กลับหรอก กองหน้าดีมากนะเมื่อกี้พักบอลสวยมากเลยจังหวะสุดท้ายนิดเดียว
จับบอลลงสวย เอา มาอีกลูกโอ้
เอ้าอะไรวะ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
นิดเดียวนิดเดียว เหมือนเมื่อกี้เล่นสวยมากโต้กลับสวยมาก จังหวะโกเขาลอยลอยอย่างเส้นเราก็สวน
ลูก แหม
ดีมากเลย
ถ้าไม่ชนะต้องแม่งต้องมา
เสียดายเสียดายจริงเสียดายจริง
ต้องมาคุยถึงลูกตะกี้เลยนะจะได้
โมเมนตัมมันเลยเปลี่ยนเลยกลายเป็น 2-0 เลย นิดเดียวนิดเดียวจังหวะ <coughs> เขาก็อยากยิงอ่ะไม่ได้ว่าจะนั่นหรอกแต่ว่า บางทีเขาอาจจะไม่เห็นน้องแชมป์ยืนอยู่อีกมุมหนึ่งก็ได้
ยิงก็สวยส่งก็ดี
โอ้ย
เอาอ่ะ
โอ้โหดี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 เอาละเอาละโอ้ดักดีดีดักดีดียิงขวางไว้ดีครับดีครับ
โอ้โห เกือบแตะโดน
เอาได้เอาเลยสายดีสายดีหน้าดีดี
ไม่ถึง
ไม่หลุดไม่หลุดมันจะหลุดนะเมื่อกี้
เอาอีกลูก
เมื่อกี้สวยมากโอ้โห แล้วจะ counter attack เลยนะ
ลองครับลองกันโอ้สวย
เก่งมาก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 
โอ้ โอเค
เยี่ยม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 ยอมเพราะต้องบอกว่าเล่นบอลด้วยฝ่าเท้านะครับไม่ได้หลังเท้า
ลงเลยครับฟ้าเหลืองบายไวสปอร์ตกับ Saturday Night ปิด
บ้ามา
แมตช์
เปิดตัวแชมป์